คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียเจ็ดนะครับผมก็มีเกมใหม่ชื่อว่า Fire Style นะครับวันนี้ผมเข้ามาด้วยทุน100บาทของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับแจ็ค8ปแล้วก็ สล็อต xo นะครับอ่าวันนี้100บาทนะครับผมเบตตาละ5บาทมาดูว่าผมจะได้กี่บาทนะครับผมอ่าครั้งแรกยังไม่เข้านะครับผมก็เกมนี้นะครับเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่นานนี้นะครับผมของค่ายจ็กเกอร์แจ็คเป็นแก็ลองไปเล่นดูครับอ่าเห็นไหมครับเบตตาละ5บาทตอนนี้เข้ามา30บาทแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่น่าจับตามองเกมหนึ่งนะครับผมที่กําลังมาแรงด้วยนะครับ ไ i เออร์สไตร์นะครับผมอันนี้ผมมาเแ็ดทุน100บาทนะทุกคนลองดูครับผมเกมนี้นะครับมันก็มีการเล่นที่คล้ายๆเหมือนกับเกมทั่วไปของค่ายจ็กเกอร์แต่เกมนี้มันมีความพิเศษมากกว่าเกมอื่นก็คือว่ามันเวลามันเข้าเนี่ยมันเข้าค่อนข้างหนักนะครับผม ครับก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมวันนี้ผมมาแค่ทุนแค่1 0 0นะเพื่อจะมาให้ทุกคนได้รู้ว่าเกมนี้มันเข้าใหมอ่ะเข้าไหมครับได้ไหมนี่อยังครับถ้ามันเป็นรูปไฟนะครับก็คือค่อนข้างที่จะได้โบนัสค่อนข้างเยอะมากนะครับผมค่อยๆเล่นไปนะครับเกมนี้นะครับไม่ต้องทุนมากทุนน้อยเล่นได้หมดครับผมแล้วก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็ ลิงค์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเลือกเอาออโต้หรือว่าแบบลายชอบแบบไหนก็ลองไปเล่นกันดูครับผมอ่าเกมนี้ก็ค่อยๆปั่นไปนะครับผมมาไหมครับอยังไม่มานะครับอันนี้มีทั้งของแจ็คพีโกอ่ะไฟมาครับไฟไฟเอา้าเท่าไหร่ครับโอ้โหหนึ่งร้อยบาทครับผมโอเคนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้แตกค่อนข้างหนักนะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปเล่นดูได้นะครับของโจ๊กเกอร์อ่ะเห็นไหมครับแตกอีกแล้วครับผมโอ้โมาเท่าไหร่ครับเนี่ยส0งร0อยสครับสามครับผมโอ้โหกำไรแล้วครับผมเหลือครับวันนี้มาแค่ทุน100นะ100นี่กำลังพอดีเลยนะครับผมบวกมา400 0แล้วนะอ่ะไปต่อดูซิว่าจะได้อีกไหมนะได้สัก500วันนี้ก็ ผมท,ทุนแล้วครับบอกเลยเกมนี้นะครับใครอ้าวเห็นไหมครับบอกเลยได้แล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขออนุญาตไปถอนเงินมาใช้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ